ดีใจครับเนี่ยผมมาเห็นข้าวผมผมก็ยิ้มทุกทีมาเห็นข้าวไม่ค่อย งามแล้วไม่ถูกใจนี่มันงามใบชันใบตั้งดี
ปัญหาหลักๆของนาเป็นอะไร
ก็ส่วนมาก มันจะเป็นพวกเชื้อรา เชื้อรา
เชื้อรา
เชื้อราส่วนใหญ่จะราหลุมอะเป็นราหลุมแล้วก็จะ
หลังจากปรับสภาพดินแล้ว
แล้วปรับ
ดำแล้ว
ดำแล้วก็
แล้วก็ ที่ที่ผ่านมาเนี่ย มันมันตอบโจทย์ยังไงบ้างมันมันเป็นไง
รู้สึกดีอะต้น มันต้านทานมีภูมิคุ้มกันหลายอย่างครับ
นะ
เพื่อนๆก็มาเห็นบอกเดี๋ยวคราวหน้าจะต้องใช้บ้าง
อืมเนี่ยก็ดูดิดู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 กอข้าวเลย
อืม โอ้โห
ฮะ
นึกว่ากอตะไคร้
มาดูมาดูดูดิเนี่ย
อืม
เนี่ย มันก็เห็นเห็นปุ๊บเนี่ยเรา เราแปลกใจมาดูตรงนี้เนี่ยแปลกใจไหม
เนี่ย
กอมันตั้งขึ้นมาขนาดนี้มันแข็งแรงนะ
แข็งแรงดีไม่
ที่
แล้ว ดูแล้วไม่ไม่ล้มอะคราวเนี้ยนะ
ที่ผ่านมาเมื่อเร็วๆเนี่ยมาสักเดือนกว่าสองเดือนแล้ว
สองเดือน
เขาบอกว่าฝนตกหนักๆเมื่อวันที่ยี่ยี่สิบยี่สิบเท่าไรที่ผ่านมา เมษาหรือที่ว่า
วันที่สิบ สิบสิบเก้ามีนา
ที่ว่าลมแรงอะนะ
อ่าเนี่ย
ที่ว่าบางบางแปลงนี่ล้มไปเลยอะอย่างนี้เจอน้ำจะล้มไหมเนี่ย
ล้ม ล้ม ไม่ล้มอะรับประกัน
ฮะมั่นใจ
ไม่มั่นใจเลยไม่ล้มเพราะมั่น
มั่นใจ โอ้โห
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยรับประกันไม่ล้มอะ
โอ้ ย โอ้โหนี่มั่นใจขนาดนั้นเลยนะ
โอ้ผม
ด้วยด้วยด้วยความแข็งแรงของมัน นะ
ก็เนี่ยอย่างเงี้ยมันยังเด้งกลับ
อืม เจอลมเนี่ยไม่ไม่ได้กินเลยเนาะ
โอ้ไม่ได้กินอะ
เออแล้วที่ที่แล้วเนี่ยที่ใช้มาได้ได้ตรงสี่สิบกว่าเนี่ยนะ ใช้ปุ๋ยไปกี่ลูกอะกี่กระสอบ
สี่ สี่สิบกว่ากระสอบอะสี่สิบสองหรือเนี่ยนะประมาณสี่สิบสองกระสอบ
หูไร่แล้วก็สอบเลยเหรอ
ที่ได้สี่สิบเจ็ดตันนะนะ
เออแล้วตอนเนี้ย เดินทางมาเกือบจะครึ่งทางแล้วเนี่ยใส่ไปกี่ลูกแล้ว
สิบเอ็ดลูกเองเนี่ย
สิบเอ็ดลูกแล้วว่าจะใส่อีกไหม ก็
ไม่ใส่แล้วครับเดี๋ยวจะพ่นพ่นแมงมุมทองอีกสักรอบ
อืม ก็เชื่อมั่นขนาดนั้นนะ
ก็มีอยู่สิบกว่าลายแล้วที่เขามาดู
อืม
ทำไมไม่มีเพี้ยไม่มีอะไรก็บอกเนี่ยใช้แมงมุมทอง